ลีแอนทีชาไทย สูตรใหม่ ทันสมัย ไร้ไขมันทรานส์ ประกอบด้วยสารสกัดจากครีมไฟเบอร์ จากน้ำมันมะพร้าว มีส่วนประกอบของไฟเบอร์ที่สกัดจากข้าวโพด ให้แคลอรี่ต่ำ เป็นพรีไบโอติก ช่วยในการปรับสมดุลลำไส้ เสริมภูมิต้านทาน ทำให้ระบบขับถ่ายดียิ่งขึ้น ซูคราโรส จากประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นสารให้ความหวานที่ไม่ให้พลังงาน เหมาะสำหรับผู้ต้องการหลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำตาล อินูลิน จากประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นเส้นใยอาหารที่ได้จากชิโคริรูทช่วยลดการดูดซึมแป้งและน้ำตาล ช่วยดูดซับและขับสารพิษ และยังช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ไซเลียมฮัสช่วยกำจัดของเสียและสารพิษต่างๆในลำไส้ บรรเทาอาการท้องผูก แน่นท้อง ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น อีกทั้งยังมีสารสกัดชาเขียวจากประเทศสหรัฐอเมริกา เพิ่มกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันภาวะหลอดเลือดอุดตัน ผงมะม่วงแอฟริกัน ช่วยเพิ่มพลังงาน ควบคุมความอยากอาหาร ลดคอเลสเตอรอล สลายไขมันได้ดี ไคโตซานสกัดจากเห็ดทรัฟเฟิล สุดยอดแห่งนวัตกรรมดักไขมันจากประเทศเบลเยียม สามารถดักจับไขมันได้มากกว่าน้ำหนักตัวมันเองถึง 800 เท่า สาหร่ายสไปรูลิน่าเป็นแหล่งสารอาหารที่ดีที่สุดแหล่งหนึ่ง มีโปรตีนสูง มีกรดอะมิโนมากถึง 18 ชนิดที่ร่างกายต้องการ และวิตามินต่างๆ เช่น วิตามิน A E B1 B2 B12 ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพิ่มพลังงานให้กล้ามเนื้อ เสริมความจำ กระตุ้นการทำงานของสมอง และช่วยให้เซลล์ประสาทแข็งแรง ดื่มลีแอนทีเป็นประจำ เพิ่มความสดชื่น ลดการอ่อนเพลีย ช่วยให้รู้สึกอิ่ม ช่วยให้คุณคุมน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย ลีแอนทีชาไทย หอม อร่อย หุ่นดี อิ่มนาน